โดยกำเนิดแล้วแม่ก็เป็นคนตำบลแม่เงินนี่ตั้งแต่น้อยถึงใหญ่นะเจ้า การทำเกษตรนี่คืออาชีพหลักตีเจ้าบ้านเฮาเนาะเนี่ยข้าวโพดถั่วเหลือง เป็นอาชีพที่สามารถส่งเสียลูกหลานให้ไปเรียนหนังสือได้เจ้า พอดีบะเดียวกับแต่ก่อนเนาะการทำเกษตรมันก็แตกต่างกันนะเจ้า เพราะแต่ก่อนนี่สารพิษอย่างมันก็บ่มีนัก แต่เดี๋ยวมานี่ต้นทุนการผลิตเนี่ยมันก็นักนักแล้วก็เนี่ยคือคนเป็นหนี้เป็นสินเนาะนี่คือหนึ่งปัญหาแล้วเจ้าหน้าแล้งก็แล้งแล้วก็ส่งเสียลูกหลานเนาะลูกหลานเรียนจบก็ไปทำงานตั้งนอกหมดเจ้า แล้วก็เหลือกับคนเฒ่าคนแก่อยู่บ้านนี่เนาะ
พี่ปอครับเดี๋ยวช่วยเล่าว่าเทศบาลกับมหาวิทยาลัยร่วมมือกันยังไงบ้างครับผม
ในกระบวนการมีส่วนร่วมของในการพัฒนาโครงการ U2T ของตำบลแม่เงินนะคะ ในตัวโครงการเนี่ยเรามุ่งเน้นในเรื่องของการทำงานที่ขับเคลื่อนกับหน่วยงานในพื้นที่ ให้เป็นกลไกหลักในการทำงาน เพื่อที่จะขับเคลื่อนให้โครงการ U2T เนี่ยเป็นไปตามวัตถุประสงค์ เนื่องจากว่าเทศบาลตำบลแม่เงินเนี่ยมีแผนยุทธศาสตร์ในการทำงานที่ชัดเจนในเรื่องของการพัฒนาพื้นที่ ทีนี้เนี่ยในส่วนของมหาลัยเนี่ยก็เข้ามาเติมเต็มในส่วนของการนำพาโครงการนะคะ รวมไปถึงการนำหลักวิชาการที่สามารถนำมาวิเคราะห์ข้อมูลโดยการจัดเก็บข้อมูล โดยที่ถ่ายทอดในการทำงานเนี่ยให้กับน้องๆที่เป็นกลุ่ม U2T ในตำบลแม่เงินนะคะ แล้วก็นำมาพัฒนาโครงการร่วมกัน โดยกระบวนการมีส่วนร่วม ตั้งแต่กระบวนการต้นน้ำในการคิดคอนเซปต์ในเรื่องของการทำโครงการที่สามารถตอบโจทย์ในเรื่องของปัญหาในท้องถิ่นได้ จนไปถึงในการพัฒนาโครงการแล้วก็ลงไปสู่ภาคการปฏิบัติ เพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์ในเชิงบวกกับพื้นที่และเป็นการแก้ไขปัญหาความยากจนให้กับท้องถิ่นค่ะ
ก็ความตั้งใจจริงๆแล้วก็คืออยากกลับมาที่บ้านมาช่วยพัฒนาบ้านให้มันน่าอยู่เป็นที่เที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ตั้งใจจะมาทำการเกษตรที่บ้านเกิดค่ะเพราะว่าปู่ย่าตายายตอนนี้เขาก็คือแก่แล้วทีนี้ก็เป็นความโชคดีค่ะที่ได้รับการเลือกจาก U2T ให้เข้ามาทำงานนะคะ มันสามารถทำให้เราได้ทำการเกษตรด้วยแล้วก็ทำงานให้ U2T ได้ด้วยค่ะ
ให้พี่ป๋องรบกวนช่วยบอกให้เราฟังหน่อยได้ไหมคะว่าปัจจัยของความสำเร็จในการทำงาน U2T ของตำบลแม่เงินเนี่ยคืออะไรบ้างคะ
ปัจจัยหลักนะคะที่ทำให้โครงการ U2T ตำบลแม่เงินประสบความสำเร็จ การมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน ทั้งผู้นำชุมชน ประชาชนในพื้นที่ แล้วก็ทางเทศบาลทางมหาลัยราชภัฏเชียงรายที่ร่วมมือกัน ในการเก็บข้อมูล วิเคราะห์ข้อมูล ค้นหาปัญหา แล้วก็พัฒนากระบวนการทำงานไปร่วมกันนะคะ จนทำให้โครงการนี้ประสบความสำเร็จค่ะ ข้อเสนอแนะในการทำงาน U2T ตำบลแม่เงินในอนาคตนะคะ ก็คือช่วงนี้มันเป็นช่วงระบาดของโรคโควิด -19 นะคะ ก็เลยมีข้อเสนอว่าในการทำงานนะคะ เราจะต้องประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อโซเชียลมีเดียหลายๆช่องทางนะคะ ทั้งกลุ่มไลน์กลุ่ม หรือว่าเป็น Facebook หรือว่าเป็นเว็บไซต์ของทางเทศบาลเองอะค่ะ เพื่อที่จะทำให้ประชาชนในพื้นที่อะค่ะ เกิดความเข้าใจแล้วก็รับรู้ถึงกระบวนการทำงานทิศทางการทำงานให้เป็นรูปธรรม แล้วก็ชัดเจนไปในทางเดียวกันนะคะต้องมีการ ส่งเสริมสนับสนุนการมีส่วนร่วมของผู้นำชุมชนนะคะให้มากกว่านี้ ซึ่งได้แก่กลุ่มอาชีพ หรือว่าเป็นผู้นำชุมชนที่เป็นผู้นำกลุ่มต่างๆ ในพื้นที่นะคะที่เราได้เก็บรวบรวมข้อมูลเอาไว้ เพื่อที่จะได้มาร่วมกันค้นหาวิธีการทำงานที่ก้าวหน้าในอีกระดับหนึ่ง
สำหรับ โครงการที่เกิดขึ้นในอนาคตก็อยากจะใช้บุคลากรร่วมกันอาจจะได้เข้าถึงนะครับ และก็เข้าใจในบริบทเหมือนกับที่ผ่านมานะครับ สำหรับจุดเน้นนะครับก็อยากจะเป็นการนำข้อมูลที่ได้เอาไปต่อยอด อย่างเช่น โครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์นะครับที่ผ่านมาเรามีการให้ความรู้และก็อบรมนะครับ ก็อยากจะให้มีการปฏิบัติจริงสำหรับผู้ที่เข้าร่วมโครงการนะครับ เป็นการต่อยอดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ packing นะครับ และก็เรื่องของการตลาดนะครับผม
การเชื่อมโยงพื้นที่ของเทศบาลตำบลแม่เงินนะคะ เชื่อมกับจังหวัดนะคะเนื่องจากว่าตำบลแม่เงินนะคะสภาพพื้นที่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นบริบทในเรื่องของการพื้นที่เกษตรนะคะค่อนข้างจะสูงเพราะฉะนั้นนะคะแล้วก็ประกอบกับ จังหวัดเชียงรายค่ะเรามียุทธศาสตร์ในการขับเคลื่อนเรื่องของการผลักดันสินค้าเกษตรในการยกระดับเรื่องมาตรฐาน เพื่อให้สินค้าเกษตรในพื้นที่ของจังหวัดเชียงรายค่ะ ก้าวเข้าสู่เรื่องของสากลให้มากยิ่งขึ้นค่ะ